อยู่เหนือไม่ใช่เพราะเสียงดังที่สุด แต่เพราะมั่นคงที่สุดในความเงียบ ในโลกที่เต็มไปด้วยคนหลายเหลี่ยมหลายมุม คุณอาจจะเคยโดนใส่ร้ายแบบแนบเนียน เคยถูกดูถูกในที่ลับแต่ยิ้มให้ในที่แจ้ง เคยเหนื่อยล้ากับเกมที่ไม่เคยรู้กติกาแต่กลับเป็นฝ่ายเสียเปรียบเสมอ คำถามคือคุณต้องกลายเป็นแบบเขาเพื่อเอาตัวรอดหรือไม่ คำตอบคือไม่ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องลดตัวลงเพื่อสู้กับคนที่คิดต่ำ ในขณะที่เขากำลังวงเวียนอยู่กับกลยุทธ์ตื้นเขิน คุณสามารถเลือกวางตัวให้สูงขึ้นจนเขาเอื้อมไม่ถึง คลิปนี้จะพาคุณไปเรียนรู้จิตวิทยาการวางตัวอยู่เหนือคนเหลี่ยม ไม่ใช่ด้วยการใช้เล่ห์เหลี่ยมแข่ง แต่ด้วยการใช้ความสงบนิ่งพลังในใจและวิธีคิดที่ลึกกว่าหลายเท่า คุณจะได้เรียนรู้ วิธีมองเกมของคนเหลี่ยมแบบไม่เสียพลัง วิธีวางตัวให้คนมองเห็นคุณในมุมทรงพลัง โดยไม่ต้องพูดสักคำ วิธีใช้จิตวิทยาข่มอีกฝ่าย โดยไม่ต้องเผชิญหน้า วิธีอยู่ให้ได้โดยไม่หวั่นแม้จะถูกล้อมด้วยคนที่ไม่หวังดี หากคุณเคยรู้สึกว่าเหนื่อยที่จะตอบโต้ หรือเคยตั้งคำถามว่าทำไมคนดีถึงแพ้คนเหลี่ยม คลิปนี้จะให้คำตอบแบบที่คุณไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน เพราะบางครั้ง วิธีที่ดีที่สุดในการชนะคนที่คิดร้ายกับคุณ คือการวางตัวให้นิ่งสูง และเงียบ จนเขาอ่อนแรงด้วยความอิจฉาของตัวเอง 1. เข้าใจคนเหลี่ยมให้ลึก ศิลปะแห่งการควบคุมโดยไม่แตะต้อง ก่อนที่คุณจะอยู่เหนือใครคุณต้องเข้าใจเขาเสียก่อน และถ้าคุณจะเอาชนะคนเหลี่ยมคุณต้องรู้จักเขาให้ดีกว่าที่เขารู้จักตัวเอง คนเหลี่ยมไม่ใช่คนเลวเสมอไปพวกเขาอาจแค่เป็นคนที่เคยถูกกดขี่ถูกมองข้ามหรือเคยเจ็บปวด สิ่งที่เขาทำคือการปกป้องตัวเองด้วยวิธีที่ไม่ตรงไปตรงมา พวกเขาจึงสร้างกลไกป้องกันตัวเองด้วยพฤติกรรมอย่างเช่น ชอบพูดจาเหน็บแนม พูดอย่างทำอย่าง ทำตัวเป็นเหยื่อแต่ควบคุมคนอื่น เสแสร้งว่าหวังดี ทำตัวเหมือนเป็นผู้เสียสละแต่จริงๆเรียกร้องความสนใจ ปล่อยข่าวลือปั่นอารมณ์หรือบิดเบือนความจริง พวกเขาไม่โจมตีตรงๆ เพราะรู้ว่าการทำแบบนั้นจะเปิดเผยตัวเอง แต่จะเล่นเกมเงียบๆค่อยๆล้อมคุณทีละนิด ยิ่งคุณตอบโต้อารมณ์ยิ่งทำให้คุณดูผิด ยิ่งคุณอธิบายตัวเองยิ่งทำให้เขามีเนื้อหาไปปั่นกระแส นั่นแหละคือกับดักของเกมจิตวิทยา อย่าใช้ความดีเป็นเกราะเพราะคนเหลี่ยมเล่นกับใจคุณได้ คนที่ตกเป็นเหยื่อคนเหลี่ยมบ่อยที่สุดคือคนดีที่ใจอ่อน คนที่ไม่อยากให้ใครเกลียด ไม่อยากให้ใครเสียใจ คนที่ถูกสอนให้ถ่อมตัวอดทนอภัย โดยไม่เคยถูกสอนให้ปกป้องตัวเองอย่างสง่างาม คุณเคยไหม ต้องขอโทษทั้งที่คุณไม่ผิด ต้องยิ้มทั้งที่ข้างในเจ็บ ต้องฟังทั้งที่อีกฝ่ายไม่เคยรับฟัง ต้องยอมทั้งที่รู้ว่าถูกหลอก นี่คือวิธีที่คนเหลี่ยมใช้ความดีของคุณมาเป็นเครื่องมือ พวกเขาไม่สามารถทำลายคุณได้แต่พวกเขาจะทำให้คุณทำลายตัวเอง ด้วยการสับสนรู้สึกผิด และกลัวว่าคนอื่นจะไม่รัก วิธีวางตัวแบบเหนือเกม หยุดนิ่งให้เป็น คนเหลี่ยมกลัวความนิ่ง เพราะมันคือสัญญาณว่าคุณไม่ตกหลุม มองเขาแบบนักจิตวิทยา เห็นความพยายามควบคุมของเขาแล้วบอกตัวเองว่าฉันเข้าใจไม่หลงกล แยกความรู้สึกผิดกับความรับผิดชอบออกจากกัน คุณไม่ต้องรู้สึกผิดทุกครั้งที่คนอื่นเสียใจ เพราะคุณไม่ได้ทำให้เขาเจ็บจริงเขาเจ็บ เพราะเขาอยากใช้ความเจ็บนั้นบงการคุณ 3. อยู่เหนือโดยไม่ต้องสู้ เพราะคนเหลี่ยมแพ้ความนิ่ง การอยู่เหนือไม่ใช่การเดินไปเผชิญหน้า ไม่ใช่การตอบโต้ด้วยคำคมหรือเปิดโปงให้คนอื่นรู้ แต่คือการไม่ให้พลังกับเกมที่เขาตั้งใจเล่น คนเหลี่ยมแพ้ใจคนที่ไม่เล่นด้วย ถ้าคุณโต้ตอบเขาจะลากคุณลงมาสู่ระดับเดียวกับเขาแล้วชนะด้วยประสบการณ์ แต่ถ้าคุณเงียบเขาจะกระวนกระวายเพราะเขาควบคุมคุณไม่ได้ ทักษะจิตวิทยาที่ต้องฝึก การฟังแบบว่างเปล่า ฟังเขาเหมือนได้ยินเสียงคลื่นไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธแค่รับรู้ การมองด้วยสายตาสงบ ไม่ประชดไม่หงุดหงิดไม่ส่งสัญญาณอารมณ์ การตอบกลับสั้นๆ เช่นอืม เห็นด้วยในบางมุมขอบคุณสำหรับมุมมองนะ ทั้งหมดนี้คือการวางตัวให้น่าเกรงขามแบบไม่ต้องใช้คำพูด เพราะความนิ่งมีพลังในตัวมันเอง และคนเหลี่ยมรู้ดีว่าคนที่นิ่งได้คือคนที่เขาควบคุมไม่ได้ 4. เปลี่ยนจากเหยื่อเป็นเจ้าของพลัง หากคุณเคยถูกคนเหลี่ยมหลอกเล่นเกมใส่หรือทำให้รู้สึกด้อย ขอให้รู้ไว้ว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่แปลว่าคุณยังไม่ได้เข้าใจเกม ข่าวดีคือ เกมนี้เปลี่ยนได้ทันทีเมื่อคุณเริ่มตื่นรู้ สัญญาณว่าคุณกำลังกลับมาเป็นเจ้าของพลัง คุณหยุดอธิบายตัวเองให้คนที่ไม่ฟัง คุณเลิกโทษตัวเองเวลาถูกเข้าใจผิด คุณเลือกอยู่เงียบๆโดยไม่ต้องลบโพสต์อธิบายหรือหาคนเข้าข้าง คุณเดินออกจากบทสนทนาที่ทำให้คุณต้องปกป้องตัวเองซ้ำๆ คุณเริ่มตั้งคำถามว่าเขาทำแบบนี้เพื่ออะไร แทนที่จะถามว่าฉันผิดตรงไหน นี่แหละคือพลังภายใน พลังที่ทำให้คุณไม่อยู่ในเกมเดียวกับคนเหลี่ยมอีกต่อไป และพลังนี้เขาเอื้อมไม่ถึง 5. วางตัวให้มีรัศมีไม่ต้องดังแค่ต้องนิ่งแล้วคนเกรง คนที่อยู่เหนือจริงๆไม่ใช่คนที่พูดเยอะหรือแสดงตัวมาก แต่คือคนที่อยู่เฉยๆแล้วทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าพลังรัศมีออร่า มันไม่ได้มาจากหน้าตาฐานะหรือตำแหน่ง แต่มาจากการวางตัวที่นิ่งมั่นใจ และไม่ต้องใช้คำพูดยืนยันตัวเอง วิธีสร้างรัศมีให้คนเหลี่ยมเกรงใจแบบไม่ต้องขู่ นิ่งโดยไม่เฉย การนิ่งที่แท้จริงไม่ใช่ไม่พูดอะไรเลยแต่คือเลือกพูดในจังหวะที่ทรงพลังและรู้ว่าเวลาไหนควรเงียบ ไม่รีบแก้ตัว คนเหลี่ยมชอบท้าทายความมั่นใจของคุณด้วยคำพูดเหน็บแนมถ้าคุณรีบโต้ตอบเขาจะรู้ว่าคุณยังไม่มั่นคง มีท่าทีสงบในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเขาจะพูดยังไงถ้าคุณแสดงอาการเฉยๆไม่สะเทือนเขาจะเริ่มลังเลในพลังตัวเอง วางภาษากายให้แน่น ยืดตัวตรงไม่กระวนกระวายไม่หลบสายตา และไม่แสดงอาการเล็กๆที่บอกว่าคุณเครียด จำไว้ว่าคนเหลี่ยมไม่กลัวคนเสียงดัง เขากลัวคนที่มองเขาเหมือนอ่านหนังสือ กลัวคนที่เข้าใจพฤติกรรมเขาโดยไม่ต้องพูด และกลัวคนที่เขาเอื้อมจิตถึงไม่ได้ 6. ใช้อำนาจเงียบให้เป็นการเงียบที่ข่มได้ทั้งห้อง หลายคนเงียบแล้วดูอ่อนแอ แต่คนบางคนเงียบแล้วทั้งห้องหยุดพูด ความต่างอยู่ที่แรงภายใน อำนาจเงียบ power of silence คือพลังที่ลึกและน่ากลัวที่สุดในจิตวิทยามนุษย์ เพราะมนุษย์โดยธรรมชาติต้องการคำอธิบาย ต้องการคำตอบ ต้องการความมั่นใจ แต่คนที่อยู่เหนือจริงๆ ไม่จำเป็นต้องรีบให้คำตอบใคร ตัวอย่างพลังของอำนาจเงียบ เวลาคุณถูกใส่ร้าย ถ้าคุณไม่โต้ตอบทันที แต่เดินนิ่งๆ ไปใช้ชีวิตตามปกติคนจะเริ่มสงสัยว่า หรือเขาไม่ได้ทำจริง เวลาคนเหลี่ยมท้าให้คุณตอบโต้ ถ้าคุณเงียบแสดงว่าน้ำหนักของความมั่นใจคุณสูงมากจนไม่ต้องพูดอะไรเลย เวลาคุณโดนแซะในวงสนทนา ถ้าคุณหันไปยิ้มเฉยๆแล้วเปลี่ยนหัวข้อคนจะเริ่มรู้ว่าคุณคุมสถานการณ์ได้อยู่ คนที่ใช้อำนาจเงียบเป็นจะทำให้คนเหลี่ยมรู้สึกเหมือนเขากำลังต่อยลม เขาจะหงุดหงิดงุนงง และเริ่มถอยห่างเพราะไม่สามารถเข้าถึงตัวคุณได้ 7. ตั้งกำแพงจิตแบบคนสงบ อยู่ใกล้ได้แต่ไม่สามารถแตะใจได้ ถ้าคุณไม่สามารถเดินหนีคนเหลี่ยมได้ เช่นอยู่ในครอบครัวที่ทำงานเดียวกันและอื่นๆ จงเรียนรู้การสร้างกำแพงจิตหรือ boundary ภายในที่แข็งแรง กำแพงจิตคืออะไร มันไม่ใช่การปิดกั้น ไม่ใช่การเย็นชาใส่คน แต่คือการแยกพื้นที่ในใจอย่างชัดเจนว่า อะไรคือปัญหาของเขาไม่ใช่ของเรา ความรู้สึกแย่ที่เขาส่งมาคือขยะไม่ใช่ของมีค่า คำพูดที่เจ็บปวดคือลูกดอกลมไม่ใช่ความจริง เทคนิคสร้างกำแพงจิตแบบใช้ได้จริง ทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดแง่ลบท่องในใจว่านั่นคือความเห็นไม่ใช่ความจริง เมื่อรู้สึกถูกกดดันหายใจลึกๆแล้วถามตัวเองว่าสิ่งนี้ควรเข้าใจหรือแค่ปล่อยผ่าน เมื่อโดนดูถูกแบบแฝงยิ้มแล้วเดินออกมาโดยไม่แสดงอารมณ์ การไม่ให้รางวัลทางอารมณ์คือสิ่งที่ทำให้คนเหลี่ยมหมดพลัง เมื่อคุณสร้างกำแพงจิตได้คนเหลี่ยมจะยังพูดเหมือนเดิมแต่คุณจะไม่รู้สึกอะไร และนั่นแหละคือชัยชนะที่เขาไม่สามารถแตะต้องได้เลย 8. ไม่เปิดเผยจุดอ่อนให้เขาหยิบไปเล่นเกม จุดอ่อนของคนเหลี่ยมคือการรู้ข้อมูลส่วนตัวของคุณ ยิ่งคุณเปิดเผยเรื่องราวในชีวิตยิ่งเขารู้ว่าควรเล่นงานตรงไหน ไม่ใช่เพราะเขาสนใจคุณ แต่เพราะเขากำลังสะสมกระสุนไว้ใช้ในอนาคต วิธีวางตัวแบบลึกลับอย่างมีชั้นเชิง อย่ารีบเล่าเรื่องครอบครัวปัญหาชีวิตความฝันหรือความกลัว ใช้คำตอบกลางๆ เช่นอ๋อเรื่องนั้นผ่านมาแล้ว ช่วงนี้สบายดีตามปกติ ถ้าเขาพยายามถามเจาะเปลี่ยนหัวข้อ หรือถามกลับแทนเช่นแล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงช่วงนี้ ความลึกลับ อำนาจ คนเหลี่ยมกลัวความไม่รู้ เพราะถ้าเขาเดาคุณไม่ออกเขาจะวางแผนเล่นเกมไม่ได้ จงให้เขารู้จักแค่ผิวเผินพอประมาณ แต่ไม่เคยเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณเลย 9. สื่อสารให้นิ่งเฉียบ พูดให้น้อยแต่มีน้ำหนัก คนเหลี่ยมชอบจับคำพูดเพื่อเอาไปบิดเบือน ยิ่งคุณพูดเยอะ เขายิ่งมีเนื้อหาไปใช้ แต่ถ้าคุณพูดน้อยพูดช้า และพูดแบบมีน้ำหนักเขาจะไม่มีพื้นที่เล่นเกม กฎ 3 ข้อของการพูดแบบเหนือเกม 1. พูดช้าส่งสัญญาณว่าคุณคิดก่อนพูดไม่ปล่อยอารมณ์นำ
2.
พูดตรงแต่สุภาพเช่น ขออนุญาตไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้นะครับค่ะ ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นแต่ขอไม่รับไว้ตอนนี้ 3. พูดให้คนอื่นคิดต่อไม่ต้องอธิบายหมด เช่นบางเรื่องเงียบไว้ดีกว่าพูดนะ หรือเอาไว้วันหน้าจะเล่าให้ฟังถ้ามีโอกาส คนที่พูดแบบนี้จะกลายเป็นคนที่น่าค้นหา และคนที่จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ซึ่งเป็นสิ่งที่คนเหลี่ยมกลัวที่สุด 10. เข้าใจเกมของคนเหลี่ยมก่อนจะวางเกมของตัวเอง ก่อนจะวางตัวให้อยู่เหนือเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนเหลี่ยมเขาคิดและเคลื่อนไหวยังไง คนเหลี่ยมมักชอบใช้คำพูดล้อเลียนเหน็บแนมเพื่อทำให้คุณสั่นไหว พูดจาสองแง่สองง่ามใส่ความแบบแนบเนียนให้คนอื่นมองคุณในแง่ลบ สร้างภาพให้ตัวเองดูดีแล้วใส่ร้ายคนอื่นแบบลับๆ แสร้งเป็นคนหวังดีแต่แท้จริงต้องการควบคุม เล่นเกมเงียบ สร้างสถานการณ์เพื่อให้คุณตกใจโกรธ หรือแสดงด้านอ่อนแอออกมา เป้าหมายของคนเหลี่ยมไม่ใช่แค่เอาชนะ แต่คือการทำให้คุณสูญเสียพลังในตัวเองแล้วเขาจะดูเหนือกว่า การเข้าใจกลไกนี้คืออาวุธแรก เพราะเมื่อคุณรู้ว่าเขากำลังเล่นเกมคุณจะหยุดอินแล้วเริ่มมองจากภายนอก ใช้กลยุทธ์เปิดไพ่ช้าแล้วคุมเกมด้วยความเงียบ เมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายเล่นเกมจงอย่ารีบเปิดไพ่อย่าแสดงความโกรธอย่ารีบเคลื่อนไหวใดๆ กลยุทธ์เปิดไพ่ช้า อย่าตอบสนองต่อคำพูดยั่วอารมณ์ อย่าเร่งเคลียร์ปัญหาแบบใช้อารมณ์ สังเกตรอจับจังหวะที่ดีที่สุดค่อยพูด ให้เวลาช่วยเปิดโปงความเหลี่ยมของเขาเอง เมื่อคุณนิ่งเงียบและรอให้สถานการณ์แสดงความจริง หลายครั้งคนรอบข้างจะเริ่มเห็นเองว่าใครคือตัวปัญหา และคุณจะไม่ต้องเปลืองพลังในการปกป้องตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว 12. สร้างพันธมิตรเงียบ ให้คนอื่นมองเห็นความจริงโดยคุณไม่ต้องพูด แทนที่จะพยายามแฉหรือปะทะกับคนเหลี่ยมจงสร้างพลังจากสายตาของคนอื่น วิธีการ วางตัวให้น่านับถือมั่นคงมีวุฒิภาวะ พูดน้อยแต่ทำมากทำให้คนเห็นจากการกระทำ ไม่พูดลับหลังใครไม่แสดงอาการแข็งใส่ใคร เมื่อมีคนถามถึงปัญหาให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นโดยไม่ใส่อารมณ์ เมื่อคนรอบข้างเห็นว่าคุณสุขุมมั่นคงและไม่เล่นเกม เขาจะเริ่มเปรียบเทียบกับอีกฝ่าย และสุดท้ายคนเหลี่ยมจะแพ้ภัยตัวเองโดยคุณไม่ต้องเปลืองแรง 13. ไม่ใช้แรงชนแต่ใช้น้ำหนักของความจริงทับเขา ถ้าคุณโต้กลับด้วยคำพูดแรงๆคุณจะกลายเป็นคนอารมณ์ร้อน แต่ถ้าคุณโต้กลับด้วยน้ำหนักของความจริงด้วยคำพูดที่เฉียบและนิ่ง อีกฝ่ายจะพูดอะไรต่อไม่ได้เลยแล้วทุกคนจะเห็นความต่างชัดเจน ตัวอย่างคำตอบทรงพลังแบบไม่ใช้อารมณ์ ไม่เป็นไรครับถ้าเขาคิดแบบนั้นผมเคารพสิทธิ์ของเขาแต่ผมมั่นใจในสิ่งที่ผมทำ ผมไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่างให้ทุกคนเข้าใจเพราะการกระทำจะตอบเองเมื่อถึงเวลา ถ้าใครอยากเชื่อก็ให้เขาเชื่อเถอะครับผมไม่มีเวลาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น คนเหลี่ยมจะพยายามทำให้คุณเสียศูนย์ แต่ถ้าคุณใช้ความจริงและความสงบนำหน้าคุณจะข่มโดยไม่ต้องขึ้นเสียง 14. ถอดเขาออกจากใจแล้วอยู่ให้ได้แบบไม่มีเขา คนเหลี่ยมจะมีอิทธิพลต่อคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณยังให้ค่าเขาอยู่ในใจ เมื่อคุณเลิกคิดถึงเขาเลิกสนใจเขาเลิกให้น้ำหนักกับคำพูดเขา เขาก็จะค่อยๆหมดพลังทันที วิธีถอดเขาออกจากใจ เปลี่ยนคำถามจากเขาคิดอะไรกับเรา เป็นเราคิดอะไรกับชีวิตตัวเอง ทุกครั้งที่โดนแซะให้เตือนตัวเองว่านี่คือเสียงรบกวนไม่ใช่เสียงนำทาง ตั้งเป้าหมายใหม่ให้ตัวเองแล้วทุ่มเทพลังไปกับสิ่งนั้น ลดเวลาอยู่ใกล้เขาทั้งทางกายและทางใจ คนเหลี่ยมจะทำร้ายคุณได้เฉพาะเมื่อคุณเอาเขาไว้ในสมอง แต่ถ้าคุณเลิกใส่ใจเขาคุณจะกลายเป็นพื้นที่ที่เขาไม่มีอิทธิพลอีกเลย 15. สร้างพลังทางเลือกให้ตัวเองอยู่เหนือการควบคุม สิ่งที่คนเหลี่ยมต้องการที่สุดคือทำให้คุณรู้สึกไม่มีทางเลือก เขาจะพูดว่าถ้าไม่อยู่กับฉันชีวิตคุณจะแย่ หรือถ้าไม่ทำตามฉันจะทำลายคุณ แต่คุณสามารถตัดวงจรนี้ได้ด้วยการสร้างพลังทางเลือก วิธีสร้างทางเลือกให้เหนือการควบคุม พัฒนาความสามารถตัวเองให้หลากหลายเช่นทักษะใหม่งานเสริมเครือข่ายเพิ่ม ฝึกอยู่คนเดียวให้ได้โดยไม่ต้องพึ่งความสัมพันธ์มีพิษ มีเงินสำรองความมั่นคงภายในใจ และความกล้าที่จะออกจากเกมเมื่อถึงเวลา วางแผน B และ C เสมออย่าผูกชีวิตไว้กับแค่แผนเดียว คนที่มีทางเลือกจะไม่ถูกควบคุม เมื่อคนเหลี่ยมรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องง้อเขา เขาจะหมดอำนาจในทันที เงียบแต่เกรียงไกรนิ่ง แต่หนักแน่นสูง แต่แตะต้องไม่ได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน คุณไม่จำเป็นต้องดังไปกับเขา ในโลกที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม คุณไม่จำเป็นต้องเหลี่ยมไปด้วย เพราะในที่สุดคนที่นิ่งกว่าคือคนที่เหนือกว่า คุณไม่ต้องแก้ต่างให้ใครเข้าใจ ไม่ต้องลงไปรบในสนามที่เขาออกแบบ ไม่ต้องตอบคำถามจากคนที่ถามเพียงเพื่อดูคุณเจ็บ คุณแค่ต้องยืนอยู่กับคุณค่าในตัวเองให้มั่นคงพอ แล้วปล่อยให้เวลาคำพูดและการกระทำของเขา เปิดโปงเขาเองโดยที่คุณไม่ต้องเปลืองแรง จงจำไว้ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหัวใจให้แข็งเหมือนหิน แต่คุณต้องมั่นคงพอที่จะไม่หวั่นไหวแม้ถูกเขย่า คุณไม่จำเป็นต้องทำลายใครเพื่อยืนอยู่เหนือ แค่คุณไม่ยอมให้ใครดึงคุณลงไปคุณก็สูงกว่าแล้ว บางครั้ง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การล้มเขา แต่คือการยืนต่อโดยไม่สถาน ไม่ใช่การโต้กลับ แต่คือการนิ่งให้เขาเงียบไปเอง ไม่ใช่การเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนรัก แต่คือการเป็นตัวเองให้มั่นจนไม่มีใครเขย่าได้ และเมื่อวันหนึ่งคุณเดินผ่านคนเหลี่ยมเหล่านั้น โดยที่ในใจคุณไม่รู้สึกอะไรอีก ไม่โกรธไม่กลัวไม่เกลียด แค่ยิ้มแล้วเดินต่อไปในทางของคุณ นั่นแหละ คือจุดที่คุณอยู่เหนือเขาอย่างแท้จริง